สวัสดีจ้า ยายนาลี พามาในเมืองพี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศมื้อนี้ อากาศดีดี เบิ่งคลองน้ำพี่น้อง เบิ่งคลองน้ำ น้ำ บรรยากาศมื้อนี้เนาะจ้า สะพานมันหันข้ามมาทางใดพี่น้อง เพิ่นอันนั้นอยู่ เพิ่นซ่อมอยู่ ยายนาลีพามารีวิวอากาศ มื้อนี้แดดดีพี่น้องจ้า อากาศแจ่มเลิศ ยายนาลีมาทักทาย มาพามาวิวเมือง ถ่ารถพี่น้อง รถบัสทันได้มา ลูกมันบิดอยู่บัดนี้ บิดอยู่ อากาศดีพี่น้อง อากาศดีดีมื้อนี้จ้า แดด แดดสดใสอีหลี อากาศสดใส อากาศสดใสเจ้าค่ะ เฮ้อ เฮ้อ โอ้ ลิ เดี๋ยว ป๊าด พี่น้อง พญารุ้งงามคักบ่พุ้น ยายนาลีพามาเบิ่ง รุ้งลงกินน้ำพี่น้อง ทะเลบ้านยายลีนี่ล่ะ สวัสดีจ้า อากาศยามมื้อแลง 3 ทุ่มไอแลนด์พี่น้อง 3 ทุ่มแล้วจ้ะนี่ กล้องยายนาลีกับมัวๆ ลางๆ แล้ว อยู่ข้างบ้านยายลีพี่น้อง งามบ่รุ้ง เห็นเครื่องเดียวจ้า เห็นเครื่องเดียว อันนั้นก็สิจางแล้ว อันนั้นแจ่มอยู่นะ มันใกล้สิจางหมดแล้วพี่น้อง รุ้ง รุ้งกินน้ำ ยายนาลีพามาย่างยามมื้อแลงอีกแล้วพี่น้อง บ่ได้เอาไม้มา บ่ได้เอาไม้มาจ้า สวัสดีจ้า มาย่าง พาลิลลี่ย่างพี่น้องมื้อนี้ ชีวิตนี้ก็มีแต่ย่างกับย่าง ไม้บ่ได้เอามา จะเบิ่งมันสิสะเทือน พาลิลลี่เพิ่นย่าง อากาศยามมื้อแลง 3 ทุ่มพี่น้อง เบิ่งดูนี่ แดด แดดยามมื้อแลงจ้า สำบายดีจ้า พี่น้อง พี่น้องคนไทยในต่างแดน บ่ว่าอยู่ไทย อยู่ยุโรป หรือว่าทั่วโลกเนาะจ้า <laughs> คุณน้องปอเพิ่นเข็นลูกไปแล้ว แม่ก็ย่างนำก้น พาลิลลี่ย่างนำก้น เป็นบ้าพี่น้องเอ้ย ยายลีป่วง <laughs> ป่วงว่าสิไปซื้อนมกับลูกว่าซั่น ไป 10 รอบแล้ว บ่ได้เอานมแหม มื้อนี้ก็เลยป่วงไปซื้อนม ป๊าด งามบ่พี่น้อง งามเนาะ งามงาม งามคักงามแน่ ยายลีพามาวิวยามมื้อแลง อากาศยามมื้อแลง สดใส สดสวย แจ่มจ้า มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันพุธที่ 10ติพี่น้อง ที่ 10 หรือ 11 เนาะมื้อนี้ นาฬิกาบ่ได้เอามา ยายลีบ่ได้เอานาฬิกามาก็เลยบ่รู้ว่าวันที่เท่าใด บ้านหลังนี้เพิ่นขายออกแล้ว 10 ล้านเมืองไทยพี่น้อง บ้านหลังนี้ราคา 10 ล้านบ้านเฮา แพง บ้านแถวยุโรปนี่แพงอีหลี บ่มีปัญญาซื้อหลังใหญ่ปานนี้ดอกพี่น้อง งานการบ่ได้คงที่ปานนั้น พ่อใหญ่ลาวคงที่อยู่แล้ว พ่อใหญ่ลาวเฮ็ดงาน ลาวก็ซื้อได้อยู่ แต่ยายนาลีก็ยังซื้อบ้านหลังนี้ก็ซื้อกับพ่อใหญ่ล่ะจ้า หลังที่อยู่ซุมื้อนี่ แต่พ่อใหญ่ลาวเป็นคนจ่ายคนเดียว ยายนาลีมีชื่อร่วมซื่อๆพี่น้อง ยายลีมีชื่อร่วมแบบว่าแต่งงานซื่อๆจ้า มื้อนี้ใบอันนั้นลาวมา โอ้ย ยายนาลีบ่รู้เนาะ ตาลายพี่น้อง ไปดอฮอดากับลูก ไปดอฮอดากับลูกกลับมา ยายนาลีตาลายนึกว่าแม่นชื่อเจ้าของ ไปเปิดซองลาว ถ้าเบิ่งเด้อ ลาวสิจ่มให้ข้อย เปิดชื่อลาวแหม ข้อยนึกว่าแม่นชื่อนาลีคอย จอนคอย โอ้ย ตาลายคักตาลายแน่เนาะ ยายนาลีเอ้ย ถ้าเบิ่งเขาสิด่าเจ้า เขาสิจ่มให้เจ้า ยอมถืกด่าตัวมื้อนี้นะ เข้าบ้านไปนี่ก็สิ ลาวสิว่า Why you open? Why you open? Not name you เพิ่นสิว่า สิ name you ก็บ่แม่นชื่อข้อย ข้อยก็ลืมเนาะ ข้อยสิบอกว่า ข้อยหิวข้าวแฮง ข้อยบ่รู้กันว่าชื่อเจ้าหรือชื่อข้อย พอกินข้าวแล้วลองเบิ่งว่าแม่นชื่อเจ้า พี่น้องมันสิสะเทือนอีหลีเด้เนาะ ข้อยย่างไอ้ส้นหนักเด้ คนไทย เอ้ย คนอีสานเพิ่นสิว่าย่างส้นหนัก ย่างสะเทือนนี่แหละส้นหนักเด้นี่ หนึ่งบ่ได้เอาไม้มาพร้อมเลยพี่น้องจ๋า ยายนาลีบ่ได้เอาไม้มาพร้อมหั้นนะ มันก็เลย อันนี้สนามกอล์ฟจ้า สนามกอล์ฟ สนามกอล์ฟบ้านยายลี ทางพุ้นก็สนามกอล์ฟคือกัน พี่น้องก็คือว่า โอ้ย จักว่าสายอิหยังยาย อันนี้ข้อยตาลายก็คือสิว่า ตาลายก็อดเอาเด้อพี่น้อง ยายนาลีลืมเอาไม้ออกมาจ้า มาที่นี่ยายบอกบ่ทันจบ ต่อพี่น้องลืม บัดนี้ยายก็เลยมาเปิดเนาะ ยายก็นึกว่ามันชื่อเจ้าของ นึกว่าชื่อยายนาลี ไปเปิดเบิ่งบัดทีนี้เพิ่นเคลม บ่แม่นเคลมดอก ลาวได้เคลม ลาวได้เคลมประกันอิหยังเนาะ ประกันอิหยังบ่รู้ ได้คืน 300 ประกันเกี่ยวกับ กับอีหยังบุข่อยก็บ่รู้ ได้ขึ้น300มันเป็นเช็คขนาด300นึงก็เป็นเช็คให้เนาะ บ่เป็นเงินสดเพิ่นบ้านนี้เพิ่นสิให้เช็คแม่นอยู่จดหมายมันเป็นไอ้ ประกันอันนั้นแหมพี่น้องประกันของโรงพยาบาล โรงพยาบาลที่ข่อยอั่น เข้าช่วงติดโควิดนั่นแหมเขาให้ข่อยก็สิได้คือกัน มีโตวีโตสีม่วงๆวีอิหยังน้อข่อยลืม ของข่อยก็คือกัน ของข่อยก็คือกันพี่น้องข่อยก็ได้ข่อยคิดว่าข่อยต้องได้พ่อใหญ่เลาได้ข่อยก็ต้องได้ แต่ข่อยก็บ่ได้ว่าหยัง เพราะข่อยบ่ได้จ่ายแต่เลาจ่าย ยายนาลีก็เลย <laughs> สิโดนเพิ่นด่าก็งานนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย โดนผัวด่าก็เลย ด่าก็ด่าโลด ยายนาลีบ่รู้เนาะ พี่น้อง โอ้ย สิล่ะอ่านหนังสือบ่ออก ขนาดเป็นผัวเมียกันแท้ๆก็ บ่สามารถเปิดเบิ่งอันนั้นอันนี้ของกันได้เด้พี่น้องผัวเมียข่อยเด้น่ะคู่ของข่อย เลานั่นสามารถรู้เรื่องของข่อยได้ข่อยบ่สามารถรู้เรื่องของเลาได้ เพราะว่าเลา คันซองของข่อยซื้อของข่อยมานี่ข่อยก็เลาก็เปิด คันข่อยกลับไปนี่คันเลาว่าข่อยก็สิ ข่อยบ่รู้ข่อยอ่านหนังสือออกอยู่เป็นบางข่อยเมื่อยข่อยหิวข้าวข่อยตาลายข่อยนึกว่าชื่อข่อย เลา ก็ผัวข่อยพ่อใหญ่ข่อย เลามักว่า มันบ่แม่นชื่อของเจ้าเจ้าอย่าไปเปิดเว้าคือจั่งบ่แม่นผัวกับเมียกันเดะพี่น้อง เว้าคือจั่งบ่แม่นเราเป็นเมียนี่เดะ บัดของเราน่ะ เลาเฮ็ดน่าเกลียดน่าเกลียดบัดของเราชื่อเราเลาเปิดได้ บัดซองจดหมายน่ะเป็นชื่อของเราเราเปิดบ่ได้ เพิ่นย้านเรารู้ความลับอิหยังของเพิ่น มีเงินร้อยพันล้านปานนั้นติ ถามว่ามีเงินมีเลาก็มีเงินอยู่ล่ะเลาก็ย้าน ยายลีรู้เลาย้านยายลีรู้ ว่าเลามีเงิน อยู่นำกันซุมื้อนี้เลาก็ย้านยายหลอก โอ้ยคันข้อยสิหลอกเจ้านะซั้นดอก คันข้อยสิตั๋วสิต้มเจ้าจ้างข้อยก็บ่อยู่ฮอดสิ20 ปีแล้ว สิมาอยู่ ทุกข์ทรมานอิหยัง อยู่ก็บ่ได้อยู่แบบสบาย ต้องดูแลเจ้า บ่แม่นดูแลทางเงิน ดูแลทางแรงยายนาลีดูแลเลาทางแรงทาง เราต้องใช้แรงแบบว่าดูแล เฮ็ดให้เฮ็ดไอ้ดูแลเลาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้เลานะคือจั่ง เฮ็ดทุกอย่างอะให้พ่อใหญ่นี่ ยายดูแลแบบนั้น support เลาบ่ได้ support แบบใช้เงินเด้อพี่น้องยายนาลีใช้ support เลาแบบใช้แรง จั่งซี้ล่ะ ชีวิตการมีผัวฝรั่งเนาะพี่น้อง จักมันเป็นจั่งใด ถ้าเบิ่งถ้าเข้าบ้านไปนี่ก็สิว่าเจ้าเปิดของข้อยเฮ็ดหยัง ซองจดหมายข้อยมันฮอดทางแม่บ้านยายนาลีแล้ว พี่น้อง ข่อยก็เปิดตัวข่อยบ่รู้ ข่อยนึกว่ามันชื่อข่อยก็นึกว่ามันอันใบจากโรงพยาบาลใบหมอมาหาเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ยายนาลีพารีวิวไอ้ การ์เด้น โอ้นกออกมันไปแล้ว อากาศยามมื้อแลงพี่น้องเอ้ย แดดอิ่มซิมคือบ้านเฮายามมื้อแลงช่วง5 โมง6 โมงนี่เนาะ พี่น้องอากาศอิ่มซิมจังซี้แหม ข่อยก็คิดฮอดบ้านแหม ยายลีคิดฮอดบ้านเด้อากาศยามมื้อแลงจังซี้เห็นแดดอิ่มซิมจังซี้คิดฮอดบ้านโลด คิดฮอดเมืองไทยพี่น้องเอ้ย ยามใดสิได้ไปบางอย่างสะเทือนจึกๆกล้อง มันสิสะเทือนอีหลีล่ะนี่พี่น้อง คลิปนี้ยายนาลีก็บ่มีหยังพี่น้องยายนาลีฝากกดแชร์กดไลค์เบิ่งรถบ้านนี่พี่น้องเขาจอดไว้หน้าบ้านเด้ เขาจอดไว้หน้าบ้านจังซี้เด้ เขาบ่ได้จอดไว้ในบ้านในเรือนคือเมืองไทยเฮาเด้เนี่ยเขาจอดตากแดดตากลมตากหิมะไว้จังซี้ เออก็บ่มีขี้ขโมยเด้นี่จอดไว้จังซี้ บ่มีขี้ขโมยนี่ บ้านเฮาพู้นน่ะ มีรถใหม่ๆแหน่จอดไว้ในเรือนพู้นน่ะ เฮ้ยก็ยังว่าเนาะเมืองนอกกับเมืองไทยนี่มันต่างกันอีหลีพี่น้องเอ้ย ต่างกันคักรถคันนี้งามพี่น้อง ยายนาลีมักมักนิสสัน นิสสันงาม ทรงมันก็งาม ยายนาลีมักทรงมัน การ์เด้นงามบ่พี่น้อง ไม้กำลังออกใบไม้กำลังออกใบ ออกปลี พี่น้องยายนาลีก็พา มาชมวิวยามมื้อแลง ฮัลโหล มาชมวิวยามมื้อแลง เบิ่งเด้อผัวข่อยมันสิว่า มึงมาเปิดจองจดหมายกูเฮ็ดหยังว่าเด้ ข่อยบ่รู้ เข้าบ้านแล้วพี่น้องย่างฮอดหน้าบ้านแล้วหมู่บ้านยายนาลีเบิ่งรถเขาจอดรถนี่พี่น้องนั่น ทั้งสองข้างถนนเขาจอดไว้หน้าบ้านไผหน้าบ้านมันเด้นะ เขาบ่ได้จอด ไว้ในเรือนคือบ้านเฮาเด้ บ้านนี้มันจอดตากลมตากหิมะตากแดด สารพัดตาก หน้าบ้านยายลีดอกไม้ก็ นี่หมดแล้ว บ่ได้หด อุ้ยตกใจเชอรี่เชอรี่ how are you <laughs> Shirley you okay? <laughs> How are you today?
Naughty. Naughty.
<laughs> It's okay. It's okay, Shirley. You okay?
Lily, nice girl.
<laughs> Yeah. Lily scared. <laughs> Shirley, okay.
Oh, look, she's scared.
Sorry, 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 sorry.
Come on, I'm sorry about that.
Okay, no problem.
She's naughty girl.
Okay. <laughs> Bye bye. <laughs> Okay, Lily, sorry, sorry. Mommy sorry. Mommy sorry.
เอ้ย I'm sorry ลูก Oh my God. My God. โอเคพี่น้อง ยายนาลีก็ฮอดบ้านฮอดซองแล้วบัดนี้ ว้าย สวัสดีจ้า ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามช่องยายนาลีนี่เด้อจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย